เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ตำบลบ้านไร่และพี่น้องประชาชนตำบลบ้านไร่ ได้ให้เกียรติ มาร่วมในพิธีส่งมอบบ้านเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าเจ็ดสิบสองพรรษา ให้กับนางประจนจัดสาริกิจในวันจากพระเดชพระคุณท่าน พระครูนิติสร้าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ โดยในการก่อสร้างบ้านโดยในการก่อสร้างบ้านหลังดังกล่าวนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ เฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนมพรรษาครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา เพื่อสงเคราะห์ด้านที่อยู่อาศัย ให้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย ถูกสุขลักษณะและเหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัย เพื่อเสริมสร้าง การมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนว่าพิธีส่งมอบบ้าน และเยี่ยมชมบ้านลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
เจ้าคณะอำเภอลาดยาว พระครูนิติ เถระทุกรูป หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอลาดยาว ว่าการพัฒนาปรับปรุงที่อยู่อาศัย สำหรับผู้ที่มีความทุกข์ยากเดือดร้อน เป็นภารกิจสำคัญที่คณะสงฆ์ ท้องถิ่นและท้องที่จะต้องเข้ามาดูแล ให้ความช่วยเหลือ ที่ได้รับความช่วยเหลือในการก่อสร้างบ้านในครั้งนี้ ขอให้มีความภาคภูมิใจและรู้สึก ระลึกอยู่เสมอว่าการที่ได้รับ ความช่วยเหลือเป็นเพราะท่านเป็นผู้มีความประพฤติดี เป็นคนที่สังคมยอมรับซึ่งนับถือเป็น เกียรติแก่วงตระกูลเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ท่านและครอบครัวได้กระทำความดีและรักษาความดีนี้ไว้ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่นปกปักปกปักคุ้มครองและขอให้ ท่านและครอบครัวจงประสบความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ขอส่งมอบบ้านเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระ พระวิ ลเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่อง
ทางท่านหัวหน้าส่วนนะครับ ถ้าอย่างนั้น ขอเรียนเชิญนะครับถ้างั้นขอเรียนเชิญนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นชายล้วนอยู่แล้วนะฮะ ไปท่าน <laughs> น่าต้องเข้านะครับ ดูแล้ว ทางท่านกำนันกับทางท่านนายกน่าจะต้องยืนกันยาวๆนะครับ เชิญเลยครับ ทางพระคุณเจ้า เรียนเชิญนะฮะเชิญครับ ท่านมี กลไกสำคัญนะครับในการที่ช่วยเหลือซ่อมแซมสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ในส่วนสิ่งของอุปโภคบริโภคและเครื่องใช้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังได้รับ ความอนุเคราะห์จากส่วนราชการต่างๆด้วยนะครับ ในการที่จะมอบสิ่งของทุกท่านในวันนี้นะครับ